สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ครับ Siam Channel นะครับจะพาทุกท่านมานะครับดูเหรียญ5บาทนะครับที่เป็นกระแสแรงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนักสะสมนั้นส่งเข้ามาประเมินราคาจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการประเมินราคาสูงถึง 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะฮะในส่วนของเหรียญ5บาทปีพศนี้นะครับเรามาดูข้อมูลครับผมเจอเหรียญเหรียญหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตามนะครับว่าเหรียญนี้นั้นใช่หรือเปล่านะครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญที่วางอยู่นี้นะครับเป็นปีพศเดียวกันนะครับนักสะสมมือใหม่ดูคลิปนี้ให้ละเอียดนะฮะจะได้ประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเองครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ5บาทนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับฝั่งขวาก็เป็นเหรียญ5บาทเช่นกันนะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เหมือนกันครับด้านหลังเป็นแบบไหนปีพศอะไรที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆวันนี้ครับเนื่องจากว่านะครับมีเพื่อนๆที่ส่งเหรียญ5บาทด้านหลังเป็นวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามในปี 2550 นั้น เข้ามาจำนวนมากครับต้องยืนยันว่ามีหลายข้อความนะฮะแล้วก็ส่งสอบถามเข้ามาว่าเรารับซื้อกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับปี 2550 นี้นะครับผมจะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับในเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับปี 2550 ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะฮะอยู่ที่ 170,275,000 เหรียญครับ เพื่อนๆครับปี 2550 ผลิต100 กว่าล้านนะฮะแต่มีการนะครับส่งเข้ามาทางช่องนั้นจำนวนมากบอกว่าคุณรับซื้อหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆอาจจะรับข้อมูลมาจากที่อื่นนะครับวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆครับเหรียญปี 2550 เนี่ยนะฮะต้องบอกไว้เลยว่านะครับเป็นที่สนใจของคนหัวใสนิดหนึ่งครับ ทุกท่านมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะฮะสังเกตดูนะครับฝั่งขวามือเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อมูลนะครับ ดูนะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตพลิกเหรียญนะฮะ ทุกท่านครับท่านเห็นอะไรไหมครับ หลายคนนะครับเห็นเหรียญปี 2550 นั้น เป็นปี 2540 ครับ เชื่อได้ไหมครับหลายคนอาจจะไม่มีความชำนาญนะครับในเรื่องของการดูเหรียญนะครับแต่ผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่า Siam Channel นั้นมีข้อมูลค่อนข้างที่จะละเอียดและก็เยอะนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะฮะเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2เนี่ยเป็นเหรียญปี 2550 ครับ หากท่านดูด้วยตาเปล่านั้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า 50 ที่ไหนล่ะนี่คือ 40 นะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญปี 2550 กับ 2540 ครับ เนื่องจากปี 2540 นั้นขบวนการผลิตไม่เยอะนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ จึงมีราคาสูงสภาพใหม่ๆคมๆก็เล่นหากันถึงหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับสังเกตให้ดีนะครับเหรียญดังต่อไปนี้นะครับ ใครที่ถืออยู่นะครับปี 2540 ลองสังเกตตามที่ Siam Channel บอกนะครับ ยืนยันว่าฝั่งขวากับฝั่งซ้ายคือพศเดียวกันคือปี 2550 ครับ เพราะฉะนั้นนะครับปี 2550 กระบวนการผลิต100 กว่าล้าน นะฮะยังไม่ถึงแน่นอนนะครับในราคารับซื้อนะครับ เชื่อว่านะครับยังไม่มีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญด้วยซ้ำไป แต่วันนี้ผมจะให้ความรู้นะครับในเรื่องของปี 2550 ที่มีการดัดแปลงเป็นปี 2540 นะครับอย่าทำนะครับ ผมนะครับขอบอกกับเพื่อนๆอย่าหาทำนะครับ เนื่องจากว่าผิดกฎหมายแล้วก็นะครับไม่ถูกต้องและไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และเพื่อนร่วมอาชีพนั่นคือนักสะสมครับ มาดูข้อมูลของเหรียญนี้ที่ผมได้มานะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นปี 2550 นะครับเพื่อนๆสังเกตดู 2 เหรียญนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังช้าๆนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลตามเลยนะฮะ ดูข้อมูลตามนะครับว่าทำไมถึงเป็นปี 2550 ในเมื่อตรงนี้เป็นปี 2540 ครับ จุดแรกที่ท่านควรสังเกตนะครับ 2 เหรียญนี้จะเหมือนกันนะครับ ก็คือนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าของบอใบไม้เนี่ยฮะปี 50 ก็จะมีขีดถูกต้องไหมครับ เหรียญนี้ที่บอกว่าเป็นปี 40 นี่ก็มีขีดกระเบื้องเหมือนกันเห็นไหมครับ นะฮะแล้วก็ด้านในนี่นะฮะตรงนี้นะครับมีขีดกระเบื้องนะครับ เหรียญนี้ก็มีขีดกระเบื้องเหมือนกันสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับนะฮะเดี๋ยวผมส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนๆใครที่มีปี 2540 อยู่ในมือนะครับ สังเกตดูจุดที่ Siam Channel จะพาทุกท่านเรียนรู้นะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีขีดกระเบื้อง แล้วก็ตรงนี้จะมีเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้ามีขีดกระเบื้องนะครับ ปี 2550 นะครับ ฝั่งนี้ก็มีขีดกระเบื้องเหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนะฮะสังเกตดูนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ1นะครับผมจะส่อง2จุดนะ1 2 1 2นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ เหรียญแรกปี 50 ก็มีเห็นไหมครับ ขีดกระเบื้อง แล้วก็มีขีดกระเบื้องนะฮะอยู่ในนะครับเรียกว่าม้วนของเลข5นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะฮะ2เหรียญที่2ครับ เหรียญที่2ก็มีเช่นกันครับเพื่อนครับ สังเกตดูนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะกล้องไม่ซูม นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับก็มีขีดกระเบื้องแล้วก็อยู่บอใบไม้ไอขออภัยครับอยู่ม้วนของเลข5ก็มีขีดกระเบื้องเหมือนกันเห็นไหมครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นปี 50ไงครับและจุดที่ดูง่ายๆเลยนะครับ จุดตายตัวของเหรียญปี 40 กับ 50 เนี่ยนะฮะสังเกตดูนะครับ ท่านลองสังเกตดูที่นะครับ หางของเลข5นี่ฮะนะฮะสองเหรียญนี้นะครับจะเหมือนกันนะฮะ สังเกตดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับจะเป็นยาวๆใช่ไหมครับ นี่คือปี 50 และเหรียญที่2นะฮะดูเหรียญที่2นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นได้ชัดเจนว่ามีการตัดนะฮะในเรื่องของเหรียญ นะครับเหรียญที่เป็นเลข5นี่ฮะออกเป็นเลข4ครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตส่องนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเดี๋ยวกล้องไม่ซูมนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกล้องยังไม่ซูม นี่ครับจะมีการนะครับตัดนะครับของนะครับในเรื่องของการที่ตัดเลข5เนี่ยให้เป็นเลข4นะครับโดยการตัดม้วนของเลข5ออกนะฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กล้องเป็นอะไรนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญที่2นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะให้ระวังนะครับเนื่องจากว่านี่อ่ะโอเคชัดเจนครับนี่ครับเห็นไหมครับพอส่องกล้องเข้าไปเนี่ยนะฮะจะเห็นเป็นนะครับเลข เรียกว่าเลข4เนี่ยเป็นเลข5เลยนะฮะ นี่ครับ มีการตัดม้วนของเลข5ออกครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับท่านจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับมีการตัดม้วนของเลข5ออกครับให้เป็นเลข4นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะในเรื่องของการดูเหรียญเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ชำนาญเนี่ยนะครับไปเจอแบบนี้และเข้าใจว่าเป็นเหรียญปี 2540 นะครับซึ่งมีราคาสูงนะฮะตอนนี้นะครับราคาขยับมาแล้วนะครับในส่วนของปี 2540 นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆคมๆเนี่ย นะครับมีราคาสูงถึงหลักหมื่นนะฮะที่เขามีการซื้อขายกันนะครับนั่นคือราคาเต็มนะฮะส่วนราคารับซื้อนี่ต้องต่ำกว่า 10,000 อยู่แล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเหรียญปี 2540 นะครับก็นะครับลองสังเกตตามนะครับอาจจะไปเจอปี 2550 ก็ได้นะครับขอยืนยันนะครับในส่วนของปี 2550 นะครับยังไม่มีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งข้อความนั้นเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับการรับข้อมูลก็ดูคลิปให้ละเอียดแล้วก็ฟังคำบรรยายจากเขาด้วยแล้วกันนะครับอาจจะมีการนะครับสอนในเรื่องของการดูปี 40 แล้วก็ปี 50 หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นปี 50 แบบธรรมดานั้นยังไม่มีราคารับซื้อและก็ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเนื่องจากว่าขบวนการผลิตนั้นสูงถึงนะครับ170,275,000 เหรียญตามข้อมูลนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ขอความกรุณากดถูกใจให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ